มันก็เจ้ามาแต่ใด
เขาจะมาพัฒนา
นั่นละ
อาหารการกินกะ ก็ต้องเลี้ยง
นี่ก็เยาวชนของเฮา
เออ
ทำโตน่ารักครับ
ก็ต้องว่าอยาก
<laughs> ขยันขยัน
ก็ต้องเฮ็ด
<laughs> ร่วมมือร่วมใจกันดีครับนี่โอ้ นายกย่องเด้อครับนี่แบบนี้ นายกย่องนายกย่อง
มามาเป็นไงมาตรวจเลย บ่เป็นหยังดอกเฮาอยู่ในนี่มันบ่เป็นหยังดอก ตรวจลูกกวด จะได้ลง YouTube นี่มาขอได้เจ้าลง YouTube
เราอัน ผู้ไปตรวจไปแล้ว
ไปไส
คือว่าสิพาไป
ก็นี่ล่ะตำรวจเราไปส่งงานอยู่ เพราะว่าเราจังสิบ่ได้เร่ง ส่งงานแล้วบ้านของเขาแล้วเราก็สิหับมาหับเอา
อ่าเยาวชนคนเก่ง
เอาตัวนี้เอาแม็กตัวนี้ ตัวนี้ข้างสี่ ตัวนี้มันบาง
บริเวณวัดป่าครับ ก็กว้างดีอยู่ ตอนนี้พระบดีอยู่แล้ว ตั้งเป็นศูนย์ขึ้นมา
ได้ได้เนาะ เจ้าสิใส่ถุงมือมาทุกคนไม่ใช่ แม่เสียงกับแกในยังหน่อยสุดเลย เขาลูกเขาสีมาทางสีน้ำลูก ไปเลยเออ แล้วเนี่ยก็ไปเขาให้เขา มันรับอสมดีก็ว่าไป
อืม <laughs> อืม
เป็นด้านแรกของ
คนนี้ด้านหน้าตลอดแล้วนี่
โควิดสิบเก้า เออเป็นด้านหน้าของโควิดสิบเก้าว่าไป
อสม
เออ
คุณอุทธา
นี่เราเอาอันค่อยดีๆให้คนลูกที่มันเห็น
อยู่ในวัด
เออ
ทั้งกลางเว้นกลางคืนเฝ้าตลอด
เฮ็ดอาหารกลางวันเฮ็ดอาหาร
อาหารการกินกันแม่นนี่แหละครับคนนี้แหละครับ
ขาดงบประมาณแต่ว่า
ท่านอสม อุทธาผาเจริญ ท่าน ผู้ใดได้ เบิ่งคลิปนี้ก็อยากร่วม บริจาคกับเชิญได้เด้อครับ ที่วัดป่ายางคำ
นี่ กินใบโม่นี่โอ้คนละใบ คนละทอน
นี่ก็เตรียมตัวเขามาอยู่ครับ พระเจ้ามาทำความสะอาด
เจ้าเผาเลยที่ปวงจะเผาน้ำกลนไปเลย
เดี๋ยวไป
ไปยังกลับไปโดดบอกให้ซับตัวนั้นดอกกับบ่ซับ
มันแม่นอยู่บ่ล่ะเกี่ยวกับห่ออยู่บ่ล่ะ มันสิมีอันหนึงได้สิคล้ายๆกันแต่บ่แม่น
นั่นแหละเกี้ยพอห้อเขาเกี้ยหางหมูเกี้ยหางหมู
ว่าเพิ่นขอเป็นพระคนสิมาบวชที่นี่ดอกเขา
เอ้า เป็นชี่ก็บวชได้เด้ล่ะ
บ่เขาย่าน
ผมว่าเกียกันว่ากินตั้งเพียงนี่ นี่เขาเอิ้นเกี้ยพอห้อน่ะเป็นตุ้มนี่
เออเออเออแม่นแม่นเอาไปปลูกไว้เนี่ย วิธีเผาถิ่ม
เอาโลดที่เนี่ย
เอาโลด
ผู้ใดอยาก
ก็แม่นฉันเท่าไหร่อุ้มนี่ออกให้สิดีคักโลกเดี๋ยวเห็นหมดเลย
โอ้ยเอาไว้นี่ละมันเป็น
เพิ่นมาทำความสะอาด
เหมือนกับพระเจ้าละ <laughs>
ท่านผู้บ่าวผู้ใดเขามาหา